ค่ะสวัสดีลูกค้าและท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ เซตนี้มีทั้งหมด 7 เล่มเป็นงานตีร้อนขึ้นรูปจากเหล็กแหนบและเหล็ก SUP 9 นะคะเหล็ก SUP 9 คือเหล็กที่ใช้ทำแหนบรถค่ะลูกค้า รับประกันความคมของใบมีดทุกเล่มค่ะมาเริ่มกันเลยนะคะ เล่มที่ 1 เล่มที่ 1 เป็น โบวี่นะคะโบวี่ความยาวของใบมีดอยู่ที่ 11 นิ้วนะคะ ความกว้าง 2.1 นิ้วสันหนา 5.5 มิลนะคะ ตัวด้าม 5.3 นิ้วเป็นด้ามไม้ประดู่ฉลุลายนะคะ ลูกค้า ใบมีดลายเกล็ดมังกรสวยงาม แต่งสันหยักสวยงามค่ะลูกค้า ค่ะเล่มที่ 1 ราคา 1,190 บาทรวมส่งนะคะ ค่ะเล่มที่ 2 เป็น มีดแคมป์นะคะมีดแคมป์ใบลงลายเกล็ดมังกรนะคะ ลูกค้า ค่ะรุ่นนี้ขายดีมากค่ะลูกค้า ทำเท่าไหร่ก็ไม่พอขายนะคะ เป็นมีดแคมป์ลงลายเกล็ดมังกรนะคะ ความยาวของใบมีดอยู่ที่ 12 นิ้ว ความกว้าง 2.3 นิ้ว สันหนา 6 มิลนะคะ ตัวด้าม 5.7 นิ้ว เป็นด้ามไม้ประดู่นะคะ ลูกค้า ค่ะเล่มที่ 2 ก็เหมือนกันนะคะ ความยาวของใบมีดอยู่ที่ 12 นิ้ว ความกว้าง 2.3 นิ้ว สันหนา 6 มิลนะคะ ตัวด้าม 5.7 นิ้ว เป็นด้ามไม้ประดู่ลมไฟนะคะ ลายเกล็ดมังกรสวยงามมากค่ะลูกค้า ค่ะเล่มที่ 3 ก็ราคา 1,190 บาทรวมส่งจ้า มีบริการเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม 100 บาท ทุกเล่มค่ะลูกค้า ค่ะเล่มที่ 4 ก็เป็นมีดแคมป์ลายเกล็ดมังกรเหมือนกันนะคะ ลูกค้า ความยาวของใบมีดอยู่ที่ 12 นิ้ว ความกว้าง 2.2 นิ้วนะคะ สันหนา 5.5 มิลนะคะ ตัวด้าม 5.7 นิ้ว เป็นด้ามไม้ประดู่ลมไฟนะคะ ลูกค้า ค่ะเล่มที่ 4 ราคา 1,190 บาทรวมส่งนะคะ ค่ะเล่มที่ 5 เป็นมีดแคมป์ตีผิวไฟนะคะ ลูกค้า ความยาวของใบมีดอยู่ที่ 12 นิ้ว ความกว้าง 2.3 นิ้ว สันหนา 5.5 มิลนะคะ ตัวด้าม 5.4 นิ้ว เป็นด้ามไม้ประดู่นะคะ ลูกค้า เล่มนี้ราคา 900 รวมส่งค่ะ ค่ะมาเชเต้เล่มนี้ราคา 900 รวมส่งนะคะ ค่ะเล่มที่ 6 มาเชเต้ความยาวของใบมีดอยู่ที่ 12 นิ้วนะคะ ความกว้าง 2.2 นิ้ว สันหนา 5.5 มิลตัวด้าม 5.4 นิ้ว เป็นด้ามไม้ประดู่นะคะ ลูกค้า สวยงามน้ำหนักกำลังดีเลยนะคะ ลูกค้า ราคา 900 รวมส่งจ้า ค่ะเล่มที่ 7 ก็เป็นมาเชตี้ มาเชเต้ตีผิวไฟเหมือนกันค่ะลูกค้า ความยาวของใบมีดอยู่ที่ 12 นิ้ว ความกว้าง 2.2 นิ้ว สันหนา 5.5 มิลตัวด้าม 5.6 นิ้วนะคะ เป็นด้ามไม้ประดู่ลมไฟนะคะ ตีผิวไฟสวยงามมากค่ะ เล่มนี้ราคา 900 รวมส่งจ้า มีบริการเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม 100 บาททุกเล่มนะคะ ลูกค้า สนใจเล่มไหนแคปหน้าจอแอดไลน์นุชได้เลยจ้า รับประกันความคมของใบมีดทุกเล่มนะคะ